นอกจาก drone แล้วนะครับทางประเทศตุรกีเนี่ยก็ยังสามารถนะครับที่จะสร้างรถถังที่มีประสิทธิภาพนะครับมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าจนไปติด top five ของโลกเราได้แล้วในปัจจุบันนี้ครับนั่นก็คือรถถังอัลเต้ครับแต่ถ้าว่ารถถังอัลเต้เนี่ยมันก็อยู่ในขั้นตอนนะครับการเริ่มการผลิตอยู่นะครับแต่ว่ากองทัพตุรกีเนี่ยก็ต้องมีรถถังนะครับที่คอยประจำการครับเพราะงั้นครับตุรกีครับเลยมีการนำรถถัง เอ็ม หกสิบ ที ครับเป็นรุ่นอัปเกรดครับมาใช้งานนะครับรออัลเต้นะครับเพื่อที่จะเอามาทดแทนนะครับก็คือการนำ เอ็ม หกสิบ ที นี้ครับเป็นการปรับปรุงโดยประเทศตุรกีเองครับซึ่ง เอ็ม หกสิบ นี้จะได้รับการปรับปรุงอะไรบ้างนะครับในทางประเทศตุรกีแล้วมันนั้นจะมีประสิทธิภาพเพียงใดครับหลังจากได้รับการปรับปรุงไปแล้วเอาเป็นว่าในวันนี้เดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นครับแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่า รายงานนี้นะครับเป็นการรายงานนะครับของกระทรวงกลาโหมของตุรกีครับที่ได้มีการออกมาประกาศนะครับว่ารถถังหลัก เอ็ม หกสิบ ที ครับซึ่งเป็นรุ่นปรับปรุงใหม่นะครับได้รับการตรวจสอบและรับรองเรียบร้อยแล้วครับและก็ถูกนำนะครับไปสู่คลังแสงของกองบัญชาการกองทัพบกอย่างเป็นทางการ ตามการรายงานนะครับของกระทรวงกลาโหมตุรกีการประกาศนี้ครับมันสอดคล้องครับกับความพยายามในวงกว้างนะครับที่จะรักษาความพร้อมรบของยานเกราะของกองทัพตุรกีในช่วงเวลาที่รถถังอันไตรนั้นกำลังเข้าประจำการครับ และอังการานะครับต้องการพึ่งพาอุตสาหกรรมภายในประเทศเกือบทั้งหมดครับในการปฏิบัติการที่เข้มข้นสูงครับนอกจากนี้ครับยังเป็นสัญญาณไปยังประเทศเพื่อนบ้านและพันธมิตรของตุรกีครับว่าตุรกีนั้นตั้งใจที่จะรักษาระบบการรบนะครับหรือว่าระบบยานรบยานเกราะนะครับที่สามารถปฏิบัติการได้ในหลายแนวรบพร้อมกันครับตั้งแต่พื้นที่ของประเทศซีเรียและอิรักไปจนถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกและเทือกเขาคอเคซัสครับ กระทรวงกลาโหมตุรกีนะครับกล่าวเสริมว่าแมคีเวคิมยาแอนดรูซิตรีได้ส่งมอบอาวุธและกระสุนหลายขนาดครับพร้อมกันเพื่อรักษาขีดความสามารถเหล่านี้ไว้ครับ ไปดูที่รถถัง เอ็ม หกสิบ ที นี้กันหน่อยครับ รถถัง เอ็ม หกสิบ ที นี้นะครับเดิมทีครับมันเป็นรถถัง ซาบ้า Mark ทู ของทางประเทศอิสราเอลครับที่ตุรกีนั้นครับได้รับมาเพื่ออัปเกรดกองยานเกราะนะครับ เอ็ม หกสิบ Patton นะครับ ที่ผลิตในประเทศอเมริกา ปัจจุบันครับได้เข้าสู่การพัฒนาหรือว่าการดัดแปลงเนี่ยเป็นขั้นตอนที่สามแล้วครับและมันก็กลายเป็นเอกลักษณ์ของรถถังตุรกีไปแล้วครับ นอกจากประสบการณ์ในซีเรียนะครับในปี สองพันสิบหก ซึ่งทำให้รถถังรุ่นเก่าครับถูกเปิดเผยถึงช่องโหว่ต่อขีปนาวุธและวิถีครับต่อต้านรถถังสมัยใหม่ อังการาครับได้มีการเปิดตัวโครงการนะครับ ฟิรัต เอ็ม หกสิบ ที และต่อมาครับคือโครงการ เอ็ม หกสิบ ที ชิยาเค ภายใต้การประสานงานนะครับของสำนักงานอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศหรือว่า ดับเบิลยู เอช บี โดยมีอาเซนสันครับเป็นผู้รับเหมาหลัก โดยได้รับการสนับสนุนนะครับจากโรกีสถาน สำหรับโมดูลเกราะและการป้องกันโดย เอ็ม เค อี สำหรับความเข้ากันได้ครับของปืนใหญ่และกระสุน รวมไปถึงองค์ประกอบนะครับแบบกระจายพลังงาน และซัพพลายเออร์ในพื้นที่หลายรายครับสำหรับระบบเซ็นเซอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ปัจจุบันรถถังเหล่านี้ครับได้รับการปรับปรุงนะครับระบบควบคุมการยิงแบบ วอลคาน เอ็ม ครับที่ผลิตภายในประเทศอย่างเต็มรูปแบบ ศูนย์เล็งเทอร์มอลอิสระครับของผู้บังคับการ ระบบป้องกันเชิงรุกครับพูลัต กล้องเฝ้าระวังระยะประชิดนะครับยามกอส ระบบเตือนภัยด้วยเลเซอร์นะครับทีลุส กล้องปริทัศน์ครับเทเพส สถานีอาวุธควบคุมระยะไกลนะครับนั่นก็คือซาบ แผ่นซับน้ำมันครับป้องกันสะเก็ดระเบิด เครื่องปรับอากาศที่ได้รับการปรับปรุงและชุดจ่ายไฟเสริมครับ ซึ่งทำให้รถถังเหล่านี้ครับมีความสามารถในการรับรู้สถานการณ์ ความอยู่รอดและอานุภาพร้ายแรงครับที่สอดคล้องกับภัยคุกคามในสนามรบปัจจุบัน ในทางปฏิบัตินะครับรถถังรุ่นนี้ได้เปลี่ยนจากการเป็นรถถังของสหรัฐนะครับที่นำเข้าโดยอิสราเอลมาอัปเกรดเป็นยานเกราะครับที่ตุรกีนั้นบูรณาการครับทั้งระบบเซ็นเซอร์ของตุรกีและได้รับการคุ้มกันครับจากทางประเทศตุรกีเองนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบการยิงระบบการเล็งอะไรต่างๆนะครับเพียงแค่ใช้ท่อปืนท่อเดิมเท่านั้นนะครับที่เหลือเป็นของตุรกีไปหมดแล้วนะครับโครงเดิมโครงตุรกีอ่าโครงอเมริกานะครับแต่ว่าส่วนอื่นๆนะครับตุรกีทำใหม่หมดเลยนะครับซึ่งสามารถปฏิบัติการครับควบคู่กับรถถังอันไตครับที่ผลิตขึ้นในประเทศ และในที่สุดครับก็ส่งต่อบทบาทครับหัวหอกให้กับรถถังอันไตที่ผลิตขึ้นเองในประเทศครับ ซึ่งกำลังเริ่มส่งมอบและเริ่มการผลิตจำนวนมากครับในช่วงนี้ ในการปฏิบัติการนะครับของ เอ็ม หกสิบ ที ครับเป็นรถถังครับที่ได้รับการพิสูจน์แล้วครับในสนามรบที่สุดของตุรกีครับมันถูกนำไปใช้นะครับในปฏิบัติการข้ามพรมแดนทางตอนเหนือของซีเรียในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ โดยมักจะอยู่ในรูปแบบผสมผสานกันครับกับรถถัง Leopard ทู เอ โฟร์ และ เอ็ม หกสิบ เอ ทรี ครับที่ได้รับการปรับปรุง เพื่อยิงตรงครับเคลื่อนที่สนับสนุนฐานราบยานยนต์และยึดครองพื้นที่ครับในเมืองหรือกึ่งเมืองครับจากกองกำลังที่ไม่ประจำการที่ติดตั้งระบบต่อต้านรถถังหลักครับหรือว่า เอ ที จี เอ็ม นั้น การปฏิบัติการเหล่านี้ครับได้ให้ชุดข้อมูลสนับสนุนนะครับการเพิ่มการป้องกันเชิงรุกกล้องรอบคันครับและการป้องกันกำลังพลประจำการที่ดีขึ้นภายหลัง และการยอมรับนะครับว่ายานพาหนะที่ทันสมัยในปัจจุบันครับแสดงให้เห็นครับว่ากองทัพตุรกีนั้นได้นำบทเรียนเหล่านี้เลยครับมาปรับใช้กับหลักคำสอนด้านยานเกราะหรือว่าด้านรถถังของตัวเองนอกจากนี้ครับยังสอดคล้องกับโครงการระยะยาวที่กว้างขึ้นเพื่อที่จะปรับปรุงโรงเก็บรถถังทั้งหมดครับได้แก่ เอ็ม หกสิบ ที เอ็ม หกสิบ เอ ทรี และ Leopard ทู เอ โฟร์ แทนที่จะพึ่งพารถถังคันเดียวคันใหม่ที่จะสร้างขึ้นมานั่นก็คืออันไตครับกล่าวคืออีกนัยหนึ่งนะครับตุรกีนั้นกำลังซื้อเวลาครับ และด้วยกำลังรบนะครับรถถังเก่าที่ได้รับการปรับปรุงในขณะที่รถถังอันไตนั้นกำลังเร่งการผลิตในปัจจุบันนี้ ในเชิงยุทธศาสตร์นะครับการส่งมอบรถถัง เอ็ม หกสิบ ที ที่ทันสมัยในสัปดาห์เดียวกันครับกับที่ประธานาธิบดีเรเจป ไตยิป แอร์โดกันเป็นประธานการส่งมอบรถถังอันไตรุ่นแรกครับที่ผลิตจากโรงงาน บี เอ็ม ซี เน้นย้ำครับถึงแนวทางแบบหลายชั้นครับในการพัฒนากำลังพลยานรบ ได้แก่การรักษาความพร้อมรบระดับสูงของกองพลในปัจจุบัน ลดการพึ่งพาจากต่างประเทศและเตรียมความพร้อมครับด้านโลจิสติกด้านการฝึกอบรมและท่อส่งกำลังอุตสาหกรรมสำหรับกองยานเกราะของอันไตที่มีกำลังพลนะครับสองร้อยห้าสิบนายภายในต้นศตวรรษที่ สองพันสามสิบ กระทรวงกลาโหมเองนะครับและแหล่งข้อมูลสาธารณะระบุนะครับว่าอันไตนั้นจะค่อยๆเข้ามาแทนรถถังเลปเพิร์ดวันและ เอ็ม หกสิบ รุ่นเดิมครับ แต่จนกว่าการผลิตนะครับจำนวนมากจะถึงเป้าหมายตามที่คาดการไว้ครับ เจ้าหน้าที่กำลังพูดถึงครับรถถังแปดคันต่อเดือนครับ จากการที่ผลิตอันไตใหม่ในโรงงานที่ผลิตออกมาเนี่ยนะครับแปดคันต่อเดือนอังการาครับจำเป็นต้องมีรถถัง เอ็ม หกสิบ ที ที่ได้รับการปรับปรุงจำนวนมากครับเพื่อที่จะคงรักษากองกำลังยานเกราะของตนเองไว้และรักษาเสถียรภาพไว้ครับ เมื่อมองจากภูมิภาคนะครับการยอมรับล่าสุดนี้ครับบ่งชี้ว่าตุรกีนั้นไม่ได้รอให้อันไตนั้นพร้อมใช้งานจำนวนมากครับเพื่อที่จะปรับปรุงยานเกราะแนวหน้าแต่กำลังดำเนินการทั้งสองเส้นทางพร้อมกันครับนั่นก็คือการอัปเกรด เอ็ม หกสิบ ที และก็ผลิตอันไตออกมาครับ แต่กำลังดำเนินการนะครับทั้งสองเส้นทางอย่างที่แอดบอกไปโดยมีอุตสาหกรรมภายในประเทศนะครับเป็นปัจจัยหลักครับคือเขาจะไม่พึ่งพาอาวุธจากข้างนอกเลยนะครับทางประเทศตุรกีไม่ว่าจะเป็นเรือรบนะครับ drone นะครับรถถังหรือแม้แต่เครื่องบินรบเองตุรกีแม่งผลิตเองหมดเลยแอดยอมรับใจประเทศเขาจริงๆนะครับไทยเราก็มีความสามารถนะแต่นักการเมืองพูดแค่นี้แหละครับนอกจากนี้ครับยังมีการตีความนะครับทางภูมิศาสตร์อีกด้วยครับว่ารถถัง เอ็ม หกสิบ ที นะครับที่บูรณาการภายในประเทศเนี่ยพร้อมด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับของตุรกีระบบอาวุธอัตโนมัตินะครับของตุรกีและกระสุนของตุรกีครับที่จัดหาโดย เอ็ม เค อี นั้นไม่สามารถถูกขัดขวางได้ครับถ้าเกิดว่ามีสงครามแน่นอนว่าตุรกีนั้นสามารถใช้รถถังที่ผลิตเองภายในประเทศและสายโลจิสติกส์นั้นจะไม่มีวันขาดสายครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเกิดขึ้นภายในประเทศครับ ด้วยข้อจำกัดการส่งออกซึ่งแตกต่างครับจากรถถังรุ่นก่อนๆครับที่พึ่งพาตะวันตกหรืออิสราเอลครับเรื่องนี้มีความสำคัญครับในช่วงเวลาที่สมาชิกนาโต้หลายประเทศนะครับรวมถึงตุรกีเองต้องเผชิญครับกับการคว่ำบาตรหรือใบอนุญาตการส่งออกที่ล่าช้าครับสำหรับระบบย่อยสำคัญสำคัญหลายอย่าง ด้วยการยอมรับรถถังเหล่านี้แหละครับให้เสร็จสมบูรณ์ในขณะนี้ครับอังการานั้นกำลังบอกต่อพันธมิตรนะครับและคู่แข่งว่าอังการานั้นสามารถส่งกำลังสนับสนุนและปรับปรุงกองยานเกราะส่วนใหญ่จากแหล่งผลิตภายในประเทศได้ครับไม่ต้องพึ่งพาจากคนอื่น ในขณะเดียวกันครับก็ยังคงสามารถทำงานร่วมกับ นาโต้ นะครับในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้าน ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ นะครับและการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับการควบคุมการยิงได้รถถังรุ่นนี้ครับเป็นทั้งข้อความทางอุตสาหกรรมและทางการทหาร การพัฒนานี้ครับจึงก่อให้เกิดผลกระทบครับที่เกิดขึ้นพร้อมกันสามประการครับได้แก่หนึ่งก็คือการเพิ่มจำนวนรถถังที่มีเซ็นเซอร์และเหลือรอดครับสำหรับกองพลยานเกราะของตุรกีได้ทันทีครับสองก็คือการสร้างสะพานปฏิวัตินะครับสู่วงการกำลังพลของอันไตอย่างเต็มรูปแบบและอันดับสามก็คือยืนยันครับถึงความสมบูรณ์ของระบบนิเวศระบบการรบภาคพื้นดินนะครับของตุรกีตั้งแต่ออปโทรนิกของอาเซนสันไปจนถึงชุดป้องกันนะครับของร็อกคีสถานและสายกระสุนนะครับของ เอ็ม เค อี ในช่วงเวลาที่มีการคาดการณ์ครับว่ากองทัพตุรกีนั้นจะปฏิบัติการในหลายพื้นที่พร้อมกันครับและดำเนินการดังกล่าวนั้นโดยพึ่งพาต่างประเทศเพียงเล็กน้อยหรือแทบไม่พึ่งพาเลยครับนี่จึงเป็นสัญญาณครับที่ชัดเจนถึงความต่อเนื่องและความตั้งใจของทางประเทศตุรกี ที่จะสร้างของภายในประเทศตัวเองและที่จะสร้างความก้าวหน้าที่จะสร้างสาย support สายโลจิสติกนะครับทุกสิ่งทุกอย่างภายในประเทศตัวเองเพื่อที่จะเป็นเจ้าโลกอีกหนึ่งประเทศที่จะพร้อมไปสนับสนุนประเทศต่างๆนะครับที่ตุรกีนั้นอยู่ back หลังมาตลอดก็มีหลากหลายประเทศด้วยเหมือนกันนะครับที่ตุรกีนั้นแทรกแซงนะครับยื่นมือยื่นแขนเข้าไปช่วยยื่นมือยื่นแขนเข้าไปให้ของให้เป็นสนับสนุนอะไรต่างๆซึ่งถ้าเกิดว่าไปซื้อมาจากต่างประเทศตุรกีคงจะทำแบบนั้นไม่ได้ครับตุรกีเลยต้องสร้างขึ้นมาภายในประเทศตัวเอง เมื่อวันหนึ่งวันใดครับใครมีปัญหากับตุรกี สายกำลังการสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างครับตั้งแต่ drone ขนาดเล็ก drone ขนาดใหญ่เรือรบปืนนะครับและรถถังนะครับของยานภาคพื้นดินเนี่ยนะครับรวมไปถึงกองทัพอากาศนะครับไม่ว่าจะเป็น drone หรือว่าเครื่องบินรบเองก็ตามครับตุรกีนั้นสามารถสร้างขึ้นเองได้ภายในประเทศและไม่ต้องพึ่งพาครับจากการส่งออกหรือว่าการนำเข้าของชาติอื่นๆเลยนะครับหรือว่านำเข้าแค่เพียงเล็กน้อยเพียงเท่านั้นครับตุรกีนั้นยืนได้ด้วยขาตัวเองครับเพราะงั้นครับใครที่จะมีศึกกับตุรกีต้องคิดให้ดีครับเพราะว่าการตัดสายโลจิสติกตุรกีเนี่ยมันจะทำไม่ได้อีกต่อไปครับหากตุรกีนั้นสามารถทำได้ด้วยตัวเองทุกอย่างภายในประเทศ เอาเป็นว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับการปรับปรุงกองยานเกราะของทางประเทศตุรกี ถึงแม้ว่าอันไตนะครับของทางประเทศตุรกีนั้น จะเป็นรถถัง top five ก็ตามครับแต่ถ้าว่าตุรกีนั้นก็ไม่ได้หยุดหรือว่าพัฒนาแค่อันไตครับเขานั้นยังมีการอัปเกรด M หกสิบ T ไปควบคู่ครับอัปเกรดไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะ ให้การเปิดแนวรบของเขานั้นทำได้พร้อมกันหลายแนวรบ และมีรถถังมียานเกราะที่พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลา เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวเรื่องนี้ก็อย่าลืมครับ แสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆผ่านใต้คอมเมนต์เลยครับแอดเราอ่านความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งครั้งครับ กดแชร์คนละหนึ่งทีเป็นกำลังใจให้แอดด้วยละกัน แล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย